ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นเจ้านอนกระดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แม่เหมียวร้องเรียกเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายไต่ขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูดำอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยเรื่องอาหารดีมีประโยชน์ วันนี้ครูจะพาเด็กไปรู้จักกับอาหารหลัก 5 หมู่ แล้วอาหารหลัก 5 หมู่นั้นคืออะไร อาหารหลัก 5 หมู่นั้นก็คืออาหารที่เรารับประทานไปแล้วให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเรา แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าในร่างกายของเรานั้นในแต่ละวันต้องการสารอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ และใน 5 หมู่นี้นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวครูจะพาไปรู้จักกันเลย โดยเริ่มหมู่ที่ 1 โปรตีน ก็อย่างเช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ต่อไปหมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต ก็อย่างเช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ก็จะช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ต่อไป หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ ก็อย่างเช่น พืชผักต่างๆ ก็จะช่วยให้อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเรานั้นทำงานได้อย่างปกติ และยังช่วยขับถ่ายได้สะดวกอีกด้วยนะคะ ต่อไปหมู่ที่ 4 เช่น ผลไม้ต่างๆ ก็จะช่วยให้อวัยวะทุกส่วนในร่างกายของเราทำงานได้อย่างปกติ และผิวพรรณสดใสด้วยนะคะ สุขภาพปากและฟันก็จะดีด้วย ต่อไปหมู่สุดท้ายแล้ว หมู่ที่ 5 หมู่ที่ 5 ก็คือไขมัน ก็อย่างเช่น น้ำมัน ไขมันจากพืช จากสัตว์ ก็จะช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเราและให้พลังงานด้วยนะคะ เด็กๆก็รู้แล้วว่าอาหารหลัก 5 หมู่นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ หมู่ที่ 1 คือ โปรตีน หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ หมู่ที่ 4 วิตามิน หมู่ที่ 5 ไขมัน เก่งจังเลย ตบมือตัวเองหน่อยเลย เก่งมากเลยค่ะเด็กก็รู้แล้วว่าอาหารหลัก5หมู่นั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ต่อไปคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นไปพร้อมๆกันเลย ถ้าอยากรู้แล้วไปชมกันเลย กิจกรรมของครูก็มีชื่อว่ากิจกรรมการแยกประเภทอาหารหลัก 5 หมู่ วิธีการเล่นไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ คุณครูจะมีรูปภาพให้และคำสั่งให้นะคะ ให้เด็กดูว่ารูปภาพนี้ มันอยู่ในกลุ่มของหมู่ไหนนะ เป็นหมู่ที่1 หมู่ที่2 หมู่ที่3 หมู่ที่4 หรือหมู่ที่5นะ ให้เด็กดูแล้วก็แยกประเภทนะคะ ถ้าเด็กพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่1 ให้เด็กแยกประเภทอาหารที่อยู่ในหมู่ที่1 ก็คือโปรตีน เรามาดูรูปกันนะคะ เนื้อสัตว์ แครอท เด็กๆดูสิคะ ระหว่างเนื้อสัตว์กับแครอท อะไรนะที่อยู่ในหมู่ที่1ในหมวดของโปรตีน ติ๊กตอก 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 อะไรคะ เนื้อสัตว์ ถูกต้องค่ะ ข้อที่2 ให้เด็กแยกประเภท อะไรนะที่อยู่ในหมวดของคาร์โบไฮเดรต ระหว่างข้าวกับน้ำมัน อะไรนะที่อยู่ในหมวดคาร์โบไฮเดรต เด็กๆลองคิดสิคะ ติ๊กตัก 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 นั่นก็คือข้าวนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ตบมือตัวเองหน่อยเร็ว ต่อไป ข้อที่3 ให้เด็กแยกประเภท รูปไหนนะที่อยู่ในหมวดของเกลือแร่และแร่ธาตุ ระหว่าง แครอทกับแอปเปิ้ล อะไรนะที่อยู่ในเกลือแร่และแร่ธาตุ เด็กๆลองคิดสิคะ แครอทกับแอปเปิ้ลอะไรนะถูกต้องค่ะ แครอทนั่นเอง เก่งมาก ต่อไป ข้อที่4 รูปไหนนะที่อยู่ในหมวดของวิตามิน ระหว่าง น้ำตาลกับกล้วย เด็กๆดูสิคะว่าน้ำตาลกับกล้วย รูปไหนนะที่อยู่ในวิตามิน อะไรนะคะ ติ๊กตัก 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 ถูกต้องค่ะ กล้วยนั่นเอง เก่งมากเลย ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่ 5 รูปไหนนะที่อยู่ในหมวดไขมัน ระหว่าง น้ำมันพืชกับ ส้ม น้ำมันพืชกับส้ม เอ๊ะอะไรนะที่อยู่ในหมวดไขมัน รูปไหนคะ รูปไหน รูปไหน คิดออกไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ น้ำมันพืชนั่นเองที่อยู่ในหมวดไขมัน เก่งมากเลยตบมือให้หน่อยเร็ว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เก่งกันทุกคนเลย กิจกรรมของครูสนุกไหมคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมล่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาหารหลัก5หมู่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เอ๊ะ วันนี้เด็กๆรับประทานอาหารอะไรนะ อย่าลืมส่งรูป รับประทานอาหารมาให้คุณครูดูในไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ